เลยสวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาร้านที่นี่เรียกว่าร้าน
ชัยเรสเตอรองครับ
ชัยเรสเตอรอง
ใช่ครับ
ชัยเรสเตอรองนี่เป็น ร้านขายอาหารอย่างเดียว
เป็นอาหารนะครับเป็นร้านเอ่อขายอาหารเช้าจริงๆแล้วแต่ว่ามื้อเย็นเราก็ขายด้วยครับมื้อเย็นก็จะหลากหลายครับเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ตอนเช้าก็จะเป็นพวก
อืม
เอ่อ American breakfast ข้าวต้มเครื่องเงี้ยครับแล้วก็กาแฟโบราณ
ก็มีทั้งมื้อเช้า
ใช่ครับ
แล้วก็มื้อกลางวันไม่มีมีมื้อเย็นเลย
กลางวันยังไม่รู้ครับว่าใครยังไหวหรือเปล่า
<laughs> เพราะส่วนใหญ่มื้อเย็นจะทำให้ทุกคนพัง
ใช่ครับ
<laughs> ก็วันนี้ผมขับรถมาแวะที่
ครับ
ร้านชัยเรสเตอรอง
ร้านชัยร้านชัย
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของพี่ชายคนนี้
ครับ
พี่บอมเขาว่ากันว่า เป็นนักชงมือหนึ่ง
นักชงชงเหล้าเหรอครับ
ชงอะไรนะไอ้
<laughs>
น้ำน้ำหวานหวานน้ำโซดาเขาเรียกว่าคราฟต์โซดาหรือเปล่าครับ
โซดา อ่า ครับครับโซดาครับครับโซดา
คราฟต์โซดา มันยังไงมันมีที่มายังไงทำไมถึงเขาว่าพี่ชงอร่อยเหลือเกิน
ไม่ได้ชงอร่อยอะไรครับก็ ก็ชอบกินของอร่อยมันก็ทำอะไรมันก็เป็นรสชาติตามที่เราที่เราชอบอะแหละ
อ่า คือคือคือมันคือ ถ้าเราถ้าถ้าถ้าเรามองมองง่ายๆคือไอ้น้ำเนี่ยมันก็คือน้ำโซดาที่มีรสชาติและกลิ่น
เป็นเหมือนน้ำชาน้ำผลไม้น้ำอะไรก็ตาม ที่ ที่มันอร่อยอะครับเราก็จับมาทำ
อ่า
sparkling หมดเลย
อืมไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
คือผมได้ยินมาว่าพี่ทำอ่า น้ำโซดาที่มีรสชาติเนี่ยแม่งมีกระทั่งแบบ กลิ่นกาแฟอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
มีมีกัน
กาแฟป๊อปคอร์นใน
ใช่ครับตอนนี้ก็มีแบบพวกป๊อปคอร์นมีเจลลี่โคล่า บัตเตอร์เบียร์นี่ก็เพิ่งเพิ่งขายไปแล้วก็
บ้า บัตเตอร์เบียร์แต่ว่ามีแอลกอฮอล์ไหม
ไม่มีแอลกอฮอล์ครับเป็น
ไม่มีแอลกอฮอล์
เป็นเครื่องดื่มจากฮอกวอตส์ครับ <laughs> ในแฮร์รี่พอตเตอร์
คืออารมณ์แบบ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ขี่ไม้กวาดมากินกันเลย คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเออ เราแบบเหนื่อยๆทำงานเพลียๆตื่นมาแห้งอยากจะเปิดน้ำโซดาขวดหนึ่ง
อ่า
ของพี่ไม่เปิดตู้เย็นมาแม่งเป็นโซดาที่แบบรสชาติ
หลากหลาย
หลากหลายมีตอนนี้มากี่รสชาติแล้วครับพี่
โอ้โหตอนนี้ถ้าถ้าเท่าที่มีขายอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็ที่แบบสั่งปุ๊บมีของเลยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณ สามสิบได้ครับ
สามสิบ
ใช่แต่ที่แต่พวกรสชาติที่แบบทำแล้วหมดไปทำประจำปีทำทุกเทศกาลทำอะไรเงี้ยอันนั้นก็ยังไม่รวมถ้ารวมๆแล้วตั้งแต่ทำมา ที่แจ้งกับอย.และสรรพสามิตก็น่าจะสองร้อยกว่าตัว
โอเค ผมว่าเดี๋ยวต่อไปแม่งต้องมีเอ่อ กลิ่นแบบเบนซินแก๊สโซฮอล์
มีครับไม่ มีบางทีก็มีแบบพวกกลิ่นวาซาบิ
เฮ้ยแม่งแบบรถ สองร้อยอ่ะ
<laughs> ไปเรื่อยเลยครับ
เฮ้ยเฮียนี่แม่งแบบ ชาติที่แล้วผมว่าพี่ต้องเป็นแบบพวกแบบ อะไรอ่ะนักวิทยาศาสตร์ที่หัวฟู
ไม่เป็น เป็นพวกมือบอลเนี่ยนะครับง่ายๆเจออะไรก็จับมา
อ๋ออ๋อเป็นพวกมือบอล
ทำเฮ้ยน้ำหมดเลย
ก็คือทุกน้ำ ที่ทำให้ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกน้ำก็คือทุกกลิ่นที่สามารถเอามาไว้ ที่ที่เราได้กลิ่นดีกว่า
ครับ
มันมีน้ำอะไรที่แม่งไม่ใช่ของกินแล้วพี่เอามาทำเป็นน้ำของกินบ้างไหมพี่ หมายมาถึงกลิ่นน่ะกลิ่นน่ะ
มี ก็อย่างเช่นแบบถ้าเป็นของหวาน เราก็มีทำพวกแบบ เป็นเครื่องดื่ม เป็นคอลเลกชันแบบขนมเงี้ยครับ
อ่า น้ำดื่มที่ที่น้ำดื่มโซดาที่กินไปแล้วเรารู้สึกเหมือนกินขนมมีกลิ่นหอมของขนมเข้ามา
ใช่ แบบกินบราวนี่กิน red velvet กินฮอทดอกอะไรเงี้ยก็มี
เฮ้ยใช่เหรอพี่
กินพิซซ่าอะไรก็มี
เฮียน้ำกลิ่นฮอทดอกเว้ยเอาแล้ว
แต่ก็บางตัวทำออกมาแล้วมันมัน คนก็ไม่แดกก็มีครับก็ ก็ก็เจ๊งๆไปก็มีหลายตัวครับก็สนุกครับเล่นกับ เราก็ สร้างความหลากหลายดีกว่าให้คนกินเขาคนที่ ติดตาม Castown เขาก็เขาก็อยากกินอะไรแปลกๆใหม่ๆ
เออเออเออเอ้ย
ผมฟังผมยังอยากกินเลยเชี่ยน้ำเชี่ยอะไรรสรสดอกวะ <laughs> เออเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อ่า
อ่ะคุยมาพักใหญ่แล้ว
ครับ
แบรนด์อะไรอ่ะพี่ ที่พี่กำลังที่ที่ผมกำลังนั่งคุยอยู่กับพี่นี่คือแบรนด์อะไร
อ่า อ่าชื่อแบรนด์ว่า Castown ครับ
คาสทาว
ใช่นี่นี่นี่
ก็คืออันนี้เลย
ใช่ครับ Castown ก็ Castown ก็ ชื่อมันก็มาจากอ่า ต้องบอกตอนแรกทำเครื่องดื่มตัวแรกเนี่ยเราใช้เปลือกกาแฟทำครับ
เปลือกกาแฟ
ใช่เปลือกกาแฟที่เขาทิ้ง เอ่อกาแฟเนี่ยมัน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 อยู่บนต้นมันอ่ะเขาเรียกว่าผลเชอร์รี่ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ที่มีเนื้อมีเปลือก
มีเนื้อหุ้มเม็ดมันเปลือกหุ้มเม็ดมัน
ใช่ แต่เวลาเราเรากินกาแฟเนี่ยคือเขาเอาเม็ดมันอ่ะ
เอาเม็ดข้างในมาคั่วกิน
มาคั่วกิน
แล้วพี่ก็เอาเปลือกของมันมาที่มันมีติดติดติดเนื้อหน่อยหน่อย
ไอ้เปลือกพวกเนี้ยเขาก็ทิ้ง ใช่เขาทิ้งเป็นขยะ
อ๋อ
เราก็ไปแปรรูปเปลือกกาแฟพวกเนี้ยแล้วก็เอามาสร้างมูลค่าให้ให้ชาวบ้านเขาขายได้ทั้งเม็ดทั้งเปลือกเราก็รับซื้อเปลือกแล้วก็เอามาทำ
คนอะไรวะเอาเปลือกกาแฟมาทำ
แต่จริงๆมันมีคนกินอยู่แล้วครับเปลือกพวกนี้มันเอ่อเขาเรียกว่า
<laughs> แล้วมันรสชาติยังไงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่พี่จะเอามาทำเป็นน้ำกินเนี่ยมันรสชาติมันจะเป็นไง
ก็ จริงๆผลกาแฟเลยเวลาเราเดินไปที่ต้นถ้าช่วงกาแฟมันสุกนะครับ
ครับครับ
เด็ดกินได้เลยมันก็
แล้วมัน
รสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยว
หวานนิด
คือคือคือตัวผมเองผมกินกาแฟไม่ได้กินกาแฟแล้วแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกคือแบบคือแพ้กาแฟอย่างเงี้ย
ๆครับ เอาแต่กินชาได้
อ่าอันนี้กินชากินชาได้เมื่อกี้พี่หนึ่งชงชาไว้ร้อนๆนี่อากาศเย็นเชียงใหม่
อ่าชาได้ ครับ กินชาได้กินชาได้
ชาได้อยู่แต่
ตัปัญญาพิมพ์
กาแฟเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยงงว่าเฮ้ย พี่เอาส่วนของกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนนั่นคือผิวเปลือกมัน
จริงๆมันมันก็มีครับแต่ว่ามี
เอามาทำให้สดชื่น มีเหมือนกันใช่ไหม
มีน้อยกว่าเม็ดกาแฟเนี่ยประมาณสี่เท่า
เม็ดมัน อืม
อ่า
ก็คือแบรนด์ขอโทษทีนะพี่คาสทาว
คาสทาวใช่
คาสทาวนี่เริ่มมาจาก
เปลือกกาแฟครับ
กาแฟเปลือกกาแฟผิวของเมล็ดที่เรา
ใช่ครับ
อ่าส่วนของกาแฟเม็ดกาแฟที่ไม่ได้เอามาใช้ทำเป็นกาแฟที่กินแล้วไม่ง่วงนั่นก็คือผิวมันเปลือกมันเหมือนผิวเชอร์รี่
ใช่ เปลือกมัน ครับ ซึ่งจริงๆเขามีเขามีการบริโภคกันอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ในแถบแบบแอฟริกาอเมริกาก็กินกันอยู่แล้ว
หมายถึงเด็ดกินเฉยๆแล้วก็ผุยเม็ดออกมา
ก็หมายถึงว่าก็ก็มีการเอาเปลือกมันเนี่ยมาแปรรูปเป็นชาแล้วก็ชงดื่มเป็นชาร้อนเหมือนปกตินะครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อแต่แต่แต่ว่ามันมันมันจะมีฤทธิ์อ่อนๆก็เหมือนเหมือนเรากินใบชาอย่าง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 
ใช่ก็มีคาเฟอีนเบาๆ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนอย่างผมก็กินได้อะไรเงี้ย
คือ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้แบบเรานอนไม่หลับหรือว่าทำให้ใจสั่นมันก็แค่ มีคาเฟอีนเล็กๆเพื่อให้เราสดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเขาเรียกมันว่าคาสคาร่า
เพิ่ม energy ไปในร่างกายคาสคาร่า
อ่า คาสคาร่าชื่อมันเพราะครับคาสคาร่าซึ่งมันก็มันแปลว่าเปลือก
อืม อืม
นั่นเองเป็นภาษาสเปน
ภาษาสเปน
ใช่ครับ
คือจุดเริ่มจากเมล็ดกาแฟผิวของเมล็ดกาแฟเอามาทำเอามาอัดแก๊สอัดคือคือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันผ่านกรรมวิธีอะไรแต่สุดท้ายคือมันสดชื่น
ใช่ สดชื่นครับก็เป็นเครื่องดื่มที่แบบให้ความสดชื่นก็เป็นเหมือนเหมือนน้ำอัดลมนั่นแหละครับ
อ่าคลาสทาว อ่าเหมือนน้ำอัดลม
แต่ว่า เอ่อเราเรียกมันว่าคราฟต์โซดาเพราะว่า
ครับ
เอ่อเริ่มแรกเนี่ยเราใช้กระบวนการทำให้มันซ่าแบบธรรมชาติ อ่า
อ๋อคือเราไม่ได้อัดก๊าซอัดอะไรของมันไป
ใช่ ก็คือตอนแรกเราใช้ใช้สิ่งมีชีวิตหรือเรียกว่าจุลินทรีย์ในในอากาศที่เราอยู่นะครับ
อ่า อ่าอ่า
เอามาให้จุลินทรีย์เนี้ยมันไปกินอาหารในในน้ำ
อืม
นั่นก็คือน้ำตาลนั่นเอง
อืม
พอมันกินเสร็จมันก็ถ่ายออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ทำให้เครื่องดื่มมันซ่าเองโดยธรรมชาติ
น้ำตาลกินน้ำตาลน้ำน้ำตาลน้ำตาลถ่ายเลย <laughs> เออเริ่มงงแล้ว
<laughs>
อ่ะส่วนสุดท้ายแล้ว มันเกิดอะไรของพี่กระสูตรบีบหยดแบบนักวิทยาศาสตร์ตุ๊ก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 ออกมา
ครับ
สดชื่นด้วยกลิ่นกาแฟ
สดชื่นครับ ใช่
กลิ่นแรก
กลิ่นแรกก็เป็นกลิ่นกลิ่นของเปลือกกาแฟเนี่ยแหละครับใช่
เปลือกกาแฟเลย อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆก็คือกาแฟ
ครับ ครับ
แล้วยังไงหยุดไม่อยู่
มันก็ไปเรื่อยครับตามตามคือเราทำ Castown ก็คือ เราฟังลูกค้าเป็นหลัก
อืม
เขาอยากกินอะไรเราเสิร์ฟให้หมด
โอ้โห
เราก็เสิร์ฟให้เขาหมดอะครับก็เรามีการคุยกับลูกค้าตอบคอมเมนต์นั่งอ่านนั่งดูอะไรเงี้ย
อ่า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 
บางทีเขาอยากกินอะไรแปลกๆเราก็เอามาเสิร์ฟให้เขากินแล้วก็จนกลายเป็นว่าตอนนี้ก็หลากหลายมากครับมีทั้งชา
อืม
มีทั้งผลไม้มีทั้งเครื่องเทศที่แบบนำเข้า ซึ่งแบบ
มัน
ก็เหมือนเป็นเป็นตอนนี้Castown มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่เป็นเป็นแฟชั่น drink ละ
อ่า
อ่า
มันเรียกได้ว่าเป็นอ่าคราฟต์โซดาตามสั่งละ
ใช่ครับ
เหมือนอาหารตามสั่งครับเพื่อนๆแต่ว่าแบบเฮ้ยคุณอยากกินน้ำซ่าๆสดชื่นเนี่ย
ครับ
เออคุณอยากกินอะไรเอาเออเดินไปเจอเอ่อลูกชิ้นปิ้งอยู่พี่ผมสั่งน้ำลูกชิ้นปิ้งหน่อยพี่ก็ทำ
มัน
<laughs> แม่งผมผมตกใจมากแม่งมีเป็นสองร้อยครับเพื่อนๆแล้วก็ แม่งเป็น เป็นรสอะไรนะไส้กรอกอะเมื่อกี้
<laughs> มันก็หลากหลายครับ ตอนนี้หลักๆก็
อ่าแต่ว่าหลักๆที่ทำใส่ขวดบรรจุขายอยู่ใน
ก็
shelf หลักๆที่ standby อยู่เลยประมาณสามสิบ
สามสิบได้ครับสามสิบ
แต่ว่าผ่านการชงที่คนเคยกินมาแล้วเป็นสองร้อย
ใช่ครับก็
ไม่ต่ำกว่าสองร้อย
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยครับ
โหสุดยอดครับเพื่อนๆคลาสทาว
<laughs> คาสาวครับ
โอ้โห
<laughs>
ระดับประเทศจริงๆเลยคนนี้
อ่าก็
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยได้รางวัลด้วย
ได้รางวัลนะครับคาสาว ใช่เพราะว่าเครื่องดื่มตัวแรกที่เราทำเนี่ยเราประกวด เราไปประกวดของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นเป็นงานประกวดนวัตกรรม
อืม
แล้วเราก็ได้ที่หนึ่งของประเทศ ก็คือเป็นการแปรรูปเปลือกกาแฟพวกนี้แหละ แล้วก็ใช้กระบวนการจนมันเป็นเครื่องดื่ม soft drink ตัวหนึ่ง ของประเทศไทย
เบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิดแต่คำว่า soft drink ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ใช่
ไม่มีแอลกอฮอล์ก็เลยใช้คำว่า
ใช่ครับ
soft เพราะไม่มีแอลกอฮอล์หรือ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 ว่ามีหน่อยๆก็เรียกว่า
ใช่ก็ คนก็จะเรียกว่า soft drink ก็ได้คนเรียกว่าคราฟต์โซดาก็ได้หรือคนก็จะเรียกว่า
อ๋อ
เรียกว่าน้ำอัดลมก็ได้ครับอืมแล้วแต่
เออ เดี๋ยวก่อนแล้วก็พอเดินไปเดินมาคำเฉียวเฉียวคำว่าน้ำอัดลมหลายครั้งแล้วเนี่ย มีปัญหาไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่เหมือนอ่าคราฟต์เบียร์
ใช่ก็ก็ถ้าไม่ได้ขายแอลกอฮอล์มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
คือ คือคือคือประเทศไทยเราเนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคือคนคนหนึ่งที่อยากจะเก่งเรื่องการแบบหมักเบียร์กินเองที่บ้าน
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อเบียร์ขวดละเป็นร้อยก็โดนตำรวจจับ
ครับ ฮะ
ผม <laughs> ก็เลยแบบ
ก็
พี่ทำเนี่ย
ก็ถ้า ก็ถ้าหมักกินเองมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แต่ถ้าขาย
แต่ถ้าจะทำขายเป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเข้ามาละ
อย่างของพี่ก็เลยต้องไป
ผมก็ทำก็เลือกที่จะทำ ที่มันไม่มีปัญหาดีกว่า
ก็เลยต้องก็ก็ไปไปหาอย.เลย
ใช่ก็
ไปจ่ายเสียสสานมิตรเลย
ตายเสีย ภาษีอะไรถูกต้องหมดมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ถูกต้องตามกฎหมาย Castown ครับเพื่อนๆแบรนด์ไทย
ครับ
สุดยอดครับโอเคครับเพื่อนๆ กับวันนี้ช่วง Talk to you มาหาพี่ๆหลายๆคนดีใจมากแล้วก็ยินดีมากที่ได้เจอ พี่บอมเจ้าของ Castown ซึ่ง แม่งทึ่งมากเว้ยเพื่อนๆ
<laughs>
เฮ้ยเจ๋งแล้วร้านเนี่ยอาหารก็อร่อยแต่ยังเปิดยังไม่ยังเปิดแบบไม่เป็นทางการนะครับ
เหมือนเหมือนเขาน่าจะลองไฟกันอยู่เห็นลองไฟมาหลายวันแล้วนะฮะ
อ่ะ ลองไฟมาน่าจะประมาณ
<laughs> น่าจะเกือบเดือนแล้ว
เอ่อเป็นเดือน
<laughs>
<laughs> คือก็คือเป็นบนตูดที่ได้มาลองนั่งกับเขาด้วยแล้วเมื่อกี้จังหวะที่พี่ยังไม่มาผมแม่งก็ขึ้นไปส่องชั้นบนโน่นไปยันดาดฟ้า
ครับ ชั้นบนเขาก็
อ่า
ขาย ชั้นสองเนี่ยเขาขายแบบของเก่าขายเสื้อผ้า
ของเก่า อ่า
วินเทจนะฮะ
อายุรวมกันเป็นหมื่นปีข้างบน
ใช่
<laughs> ผมขึ้นไปไม่กล้าอยู่นานกลัวของหายเพราะว่าอดใจไม่ได้เดี๋ยวขโมย
<laughs>
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ กับช่วง Talk to you กับ
ครับ
พี่บอมแล้วก็ร้าน ชายเลสเตอรองนะครับผมชายเลสเตอรองกาพาสทาวสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่บอมแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง
ใช่ ครับผม ฮะ
ยูทูปเบิ้มนะครับ มีของที่ระลึกฝากพี่บอม
ได้ครับโอ้ดีเลยครับขอบคุณมากครับ
หวานหวานเดี๋ยวขอมอบของที่ระลึกให้พี่บอมหน่อย
ได้ครับ
นี่ครับผม
เฮ้ จะให้ผมทำโซดาสตอใช่ไหมครับเงี้ย
ก็ ผมขอสั่งอ่าคราฟทาวนะครับ คาร์ทาว
<laughs> เอาดิ ได้ครับ
นะเพื่อเอาใจสาวกอ่าคราฟโซดาภาคใต้หน่อยครับผม
ได้ครับ
อ่ะน้ำสตอหน่อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ของฝาก
ได้
ไม่ใช่พี่ล้อเล่นอันนี้เอามาฝากเอามาฝาก
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ของผมครับ
โอ้โหหมอน
หมอน youtubeburm ครับผม
ยูทูบเบิ้มครับ
ครับผม
ได้ครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่เบิ้มครับ
เอาไว้อิงหลังเวลาไปท่องไปเที่ยวหรือว่าเอาไว้นอนให้น้ำลายไหล ใส่เล่นไป
ได้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผม ครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่บอมแล้วก็ร้านชัยเรสเตอรองมาก
เออ
<laughs> ได้สตอช่อใหญ่ไปทำน้ำโซดาสตอ
อ่ะเดี๋ยวจะผัดกะปิก่อนเลยดีกว่ามั้งร้านนี้เขารับทำไหม
<laughs> รับทำ
<laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่เมนูอะไรครับผม
ผัดกะปิค่ะสตอ
อืม เดือดร้อนต้องไปก็โ
เดือดร้อนจริงๆค่ะของฝากอันเนี้ยต้องผัดสดๆ <laughs> หอมสตอเลยค่ะ หอมแดงโยนลงมา
โอ้ยคันจมูกยุบยิบยุบยิบ มาแล้วครับ
สาดลงไป สาดลงไป
สาดเข้าไป
สาดลงไป
โอ้โห อืมอยากให้ได้กลิ่นจริงๆเลยครับ